ปอยอะรอต้อมด้วยดีโอ้โหจะพาต้อมไปไหนไหนว่านัดไปคาเฟ่กันไง
ก็จะไปตะลอนข่าวไง
ไปทำไมอะพิธีกรก็หน้าตางั้นๆน่ะ
ก็นัดกับหัวหน้าดอนไว้หัวหน้าดอนหัวหน้าดอนอยู่ไหนอะ
ฮะ เดี๋ยวนะไอหัวหน้าดอนอีกแล้วเหรอทำไมทำไมต้องไปชอบมันขนาดนั้นด้วยปอย
อะไรของแกฮะ
โอ้ย หนักเหมือนจูงควายเลยอะ
เฮ้ยไม่ตองฮะทำไมมากับหัวหน้าดอนได้อะ
เอ้าก็นี่ไงหัวหน้าดอน
ไอ้หลบไปเลยหลบไปเลยไอ้
นี่มันหัวหน้าดอนของฉันไอ้ตั้ม
หยุดนะ หยุดนะไอ้หัวหน้าดอนนี่มึงยังตามตอแหลแฟนกูไม่เลิกเลยฮะ
ต่อแย่
ต่อเออช่วยแก้เร็ว
อ๋ออ๋อต่อแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจคอไม่ค่อยดี
อันนี้หัวหน้าดอนอยากได้หัวหน้าดอน
ใช่
เอาไปเลยเอาไปไกลๆเลย
เนี่ย เนี่ยทุกคนฟังต้อมก่อนได้ไหมต้อมมันไม่ดีตรงไหนอะทำไมทุกคนถึงได้ชอบไอ้หัวหน้าดอนขนาดนี้
ต้อมทุกตรงนั่นแหละต้อม
จะเอา
อุ้ยโหแรงนะทำไมทำไมเหมือนคุณชนะเลยเอาเอาหน้าออกได้ไหมโอ้โหเอาออก
ดอน ทำไมดอนแบบใส่เอวแปลกๆอ้าว
เออ
ไม่ใช่ดอน
เอานี่ไม่ใช่ดอนนี่
นี่ไม่ใช่ดอน อันนี้ไม่ใช่ดอนอันนี้อะไรอ่ะโดนโดน
เด๋อ
โดน
ดุย
ดุย
ตายแล้ว
เอานี่ก็อยากเป็นพระเอกกับเขาบ้าง
อ่าได้ได้ได้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับนักแสดงนำจากละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง
ง อ่ะสองสาวฝั่งนู้นเขาก็เป็นนักแสดง
ใช่
นะคะส่วนสองหนุ่มฝั่งนี้สังเกตให้ดีมีคนหนึ่งใช่คนหนึ่งไม่ใช่นะคะ
อ้าว
งั้นให้แต่ละท่านแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ดีครับ
เออเอาเริ่มจากคุณออฟก่อนเลยค่ะ
ได้ครับผมก็ออฟสุพนัทนะครับในเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะครับก็รับบทเป็นต้อมครับผมเป็นคนที่งานไม่ยุ่งมุ่งแต่ปอยคือนางเอกของเรานี่เองครับ
เออ โอ้
เอานึกว่ามุ่งแต่ทางหญิงอย่างเดียวเลย
เออใช
อีก่ท่านครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะไฮชุติมาค่ะรับบทเป็นปอยนะคะในดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ
คร
ก็พัร้อมชนกับทุกคนเลยค่ะ
บ คุณไฮคุณไฮเอ๊ะจะไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่อาภาพร
อุ๊ย
เอ้ยคนละอาย
ไม่ใช่พี่ไฮ เลิกแล้วค่ะพี่หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ไม่แต่หนูยังไม่เลิกรับงานนะคะยังรับงานร้อง
อ่า
นี่ไง
เพลงอยู่
เดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ
เออ
วันนี้มาสวมบทเป็นนางเอกนะน้องปอยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนี่คือคู่คู่คู่ปรับคู่กัดไหมคะกับกับสาวๆข้างๆอะค่ะ
ไม่ไม่เป็นคนดีเป็นคนดีคนหนึ่ง
ไม่ได้กัดค่ะก็คือแบบไม่เคยพูดจาเสียดสีอะไรเลยก็คือเล่นสายตาอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหนขอดูสายตาเวลามองหน่อยสิ
ห้ามทำตาเขนะ
นี่ดูสายตาดูสายตา
อันนี้นางเอกนะ
ห้ามตาเขนะ
นางเอกอะไรห้ามตาเขอะไรใครเขาตาเขกัน
โอ้ไม่น่าส่งเลย
เดี๋ยว
นี่นางเอกยุคนี้ต้องอย่างนี้
เออจริงๆนะต้องครบเครื่อง
นางเอกยุคใหม่ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ อ๋อเหรอเออ
จริงๆต้องครบเครื่องอย่างนี้จริงๆ
ใช่ต้องครบเครื่อง
เออแล้วนักแสดงอีกท่านหนึ่งก็คือด้านนั้น
ครับ
นั่นเป็นนักแสดงแล้วเหรอคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์เหรอคะ
แนะนำนิดนึง
สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะจากตะลอนข่าวนะคะรับบทเป็นน้องใบตองเช่นกันนะคะเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าใบตองนี้กับใบตองในในเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งเนี่ยจะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงบ้างเล่นเป็นตัวเองเนี่ยสับสนมากเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง
เออ เออ ค่ะ
คนสับสนในตัวเองอยู่แล้วคุณอะ
ใช่คือปกติก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วอยู่ดีก็ให้เป็นตัวเองแล้วตัวเองก็คือแล้วเป็นใครเนี่ยเป็นใคร
เออ อ่ะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอางี้ ให้คุณออฟเล่าดีกว่า
ให้ออฟให้คุณออฟค่ะ
ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้มันมีความสนุกสนานยังไงเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
จริงๆแล้วจะเป็นละครที่แบบเอ่อเป็น comedy ด้วยนะครับแล้วก็
มีโรแมน
ติกด้วยผสมกัน
โรแมนติกด้วยจริงๆก็มีครบด้วยแหละ เพราะว่าพักหลังๆนี่ชักร้องไห้กันเกือบครบทุกคนแล้ว
โอ้ย
ดราม่าด้วยเหรอ
โอ้ดราม่าด้วย
โรแมนติกดราม่า
ครบรถค่ะ
พระเอกก็ร้อง
comedy
เออ
ค่ะ
คือแต่ละคนจะมี story ที่แบบลึกซึ้งของเขานางเอก
ครับ
ใช่
ก็มี
อืม
ใช่
ส่วนไอ้ต้อมนี่หนักเลย
ยังไงอ่ะ
ยังไง
โอ้โห ก็คือแบบเป็นคนที่ทั้งรักนางเอก ทั้งรักพ่อทั้งรักทุกคน แต่มันก็มีเรื่องที่แบบต้องมาเจออะไรที่มันผิดหวัง
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยลุ่มหลงไปในทางที่ผิดบ้างก็เลยแบบดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่เน้นตลก
อ๋อ
อ่
เน้น
อ่
ครับ
น่ารักสนุก
า
า
ใช่
แน่นอนครับ
สุดยอด
ค่ะแต่นอกจากสนุกตลกแล้วเราก็จะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
เออใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะก็จะเป็นแนวแบบว่าให้ความรู้เรื่องเกษตรแบบยั่งยืนซึ่งหัวหน้าดอนเองเนี่ยวันนี้ที่มาเป็นหัวหน้าเด๋อใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
ก็คือเขา
หัวหน้าดุย
เขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรใช่ค่ะไม่ว่าจะแบบทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหมคะการเกษตรแบบมีปัญหาขัดข้องอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเข้าไปช่วยเหลือทันทีหรือว่า
อ่า
ช่วยเหลือโคอะไรแบบนี้เนี่ย
ฮะ
โอ้ยประจำ
เออ
ถนัด
ประจำใช่ไหม
โกยเราก็ต้องช่วยเหลือเขาบางทีโคเขาต้องการความช่วยเหลือ
อ่ะ
ครับผม
เขาจะโทรมาหาเราหรือ Line มาบอกเรา
อ่า
อ๋ออันนี้หมายถึงโคที่แบบเขากินหญ้าใช่ไหม
โคกระบือ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ้
ใช่
บอกว่าเออแท็กนี้ดื่มหนูยังไม่ครบเลยก็ต้องช่วยเขา
ใช่ เป็นอย่างนั้นจริงๆคือชีวิตเขาอะเป็นอย่างนั้นจริง
มีย่านไหนที่น่าปล่อยไหมครับผม
เรียบด่วนฮะไป
คุณ
โอ้โ
ปล่อย
อ๊อฟคุณอ๊อฟอย่าหลงไปกับเขาเลยดีกว่าไอ้แต่ว่าไหนๆก็มาครบแล้วนะคะทั้ง
ห
ๆค่ะ
นางเอกแล้วก็เรียกว่าตัวดำตัวนำอีกคนหนึ่ง
อ่ะ
ครับ
นี่นี่พูดถึงเขาหน่อยสิเนี่ยพระเอกเนี่ย
เออพระเอกยังไม่พูดถึง
คุณอินดี้
คุณอินดี้เนี่ย
พระเอกเลย
ดอนดอนเป็นยังไงบ้างพระเอกให้นางเอก
ดอนดอน
เป็นไง
กับกับคุณต้อมเล่า
เมาส์ดิเมาส์เมาส์
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เออจริงๆเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนนึง
เดี๋ยวทำไม
จริงปะเนี่ย
นะคะเดี๋ยว
ทำไมทำมืออย่างเงี้ยข้างล่างอ่ะ
ดูน้ำเสียงซะก่อนดิน้ำเสียง
โอ๊ย หนูไม่ได้แบบบีบมืออะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
พี่รุ่นบอกมากเลย
ไม่ไม่ไม่เราเลยคือเขาก็เป็นคนน่ารักค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีแบบความ ยุ่งเหยิงในชีวิตของเขานิดนึงเช่นอ่าวันนี้ที่กองมีไก่ต้มเขาก็อยากจะกินไก่ย่าง
อ่า
อ่า
วันนี้ไปถ่ายที่สวนกล้วยก็อยากจะกินกล้วยทอด
อ้าว
อ่า
กล้วยมันดิบจะทอดยังไงกระทะก็
อ่า
จำ
ไม่มี
ซึ่งยืนยันนะว่าเป็นคนง่ายๆ
ได้แล้ว จำได้แล้วดิฉันไปเจอเขาครั้งหนึ่งเขาอยากเลี้ยงเป็ด
ใช่ คือ
อ่ะแล้วยังไง
จะเอาเป็ดกลับบ้าน
เออ
เอาจริงดิ
อืม
เห็นเป็ดปุ๊บเข้าในซีนนู่นนี่นั่นอะไรก็อยาก
อ่ะ
อยากเอาเป็ดกลับบ้าน
อยากได้กลับบ้าน
โอ้โหนี่แค่ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายละคร
มีเบื้องหลัง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับละครก็สนุกแล้วนอกจากนั้นเพลงเพลงละครก็สนุกแล้วมีท่าด้วย
เออ ครับ เพลงเหรอ
ครับผม
เออ
มีท่าด้วยเหรอคุณ
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมของทางดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งไทยรัฐนะครับก็ให้ออฟเนี่ยได้รับเกียรติเป็นร้องเพลงประกอบละครด้วย
อ่ะ
ดี
ในรอบสิบปี
โอ
สิบปีเลยเหรอ้
ผมเคยร้องเพลงประกอบละครครั้งแรกสิบปีที่แล้ว
อ่ะดีเลยเพราะฉะนั้นขอเพลงเลยได้ไหม
แต่ไม่ใช่แค่ออฟคนเดียวนะ
ใครคะ
อ่า
คนนี้ด้วย
คุณเดินไปไหน เดินไปไหน
ไปไหน
สงสัยใครเหรอคะที่ร้อง
เออ ใบตองใบตองร้องเพลงประกอบละครด้วย
เอาจริงๆนะคนที่ร้องเนี่ยนางเอกควรจะร้องด้วยเพราะว่าน้องเป็นนักร้องแต่ทางเนี้ย
เออ ค่ะ
เป็นนักแทรกแซงเสียงดีกว่า
งั้นผมอยากลองฟังเพลงมันเป็นยังไงลองฟังไปพร้อมๆกันเลย
อ่ะดีดีดี เป็นไง
อ่
คร
มีท่าเต้นด้วัยนะ
บ
า ให้ผมร้องเหรอ
เดี๋ยวเต้น
อ๋อ
ได้นะ
เต้นไปด้วย
อ่ะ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 เต้นไปด้วยเต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
ต้องสอนนะต้องสอน
เฮ้ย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  โอ้โห
เล้าใจมากครับ
ยังไงยังไงยังไง
ยังไง
นี่นี่นี่
จะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่างฉันจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน
โอ้
โอ้ย
อันนี้อันนี้แค่เบื้องต้นนะ
เป๊ะมาก
ค่ะ
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มสุกี้เท่านั้นนะ
เออ
น้ำจิ้มแจ่ว
เอาน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
มา
ได้
เออนี่เรียกว่าให้คุณผู้ชมได้ฟังแบบนิดๆหน่อยๆไปก่อนแล้วก็เตรียมซ้อมเต้นแล้วเดี๋ยวรอชมกันละครจะ on air เร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ฝากเลยครับ
ก็วันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะคะก็ฝากด้วยนะคะวันเสาร์พรุ่งนี้ค่ะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
อ่าให้พี่ออฟฝากด้วย
ได้แล้วครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับว่าทุกคนนะฮะนักแสดงนี่ทุ่มทุ่มแรงกายแรงใจกันมากเลยนะครับมอบความสนุกให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับอย่างเต็มที่ยังไงฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ออนแอร์พรุ่งนี้ดูกันเยอะๆครับ
ค่ะ
ค่ะดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่
ปอยบ้านทุ่ง
ด้วยนะคะ
ะหกโมงเย็นค่ะ
เจอกันค่ะ
ต้องติดตามกันให้ดีนะพรุ่งนี้ย้ำกันอีกทีแล้วกันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์สิบมิถุนายนเวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะจะได้เจอทั้งความสุขสนุกสนานจากนักแสดงมากฝีมือทั้งหมดนี้เลยนะคะวันนี้
และต้อง
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณ
ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับโอ้สนุกจริง
ครับ
ขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณน้องใบตองด้วยค่ะ
ๆไม่ต้องขอบคุณใครแล้ว
อ่ะ